เดี๋ยวจะเข้าโบสถ์แล้วใช่ไหม
เข้าโบสถ์แล้วเข้าโบสถ์
ไอ้หนุ่มน้อยลูกแล้ว
ครับ
ก่อนจะเข้าโบสถ์เนี่ย พ่ออยากจะรู้ว่าเองเนี่ยชื่ออะไรแล้วพ่อแม่เองเป็นใคร
ผมชื่อว่าแดนครับ
พี่แดนชื่อแดงครับ
เป็นลูกของแม่ลำดวน
ชื่อแดน
แดนบุรีรัมย์
แล้วก็
แม่ลำดวน
ไม่ใช่ แดนบุรีรัมย์ที่ไหนแล้วไม่ใช่
พ่อเสือดงครับ
ฮะ โอ๊ยตายแล้ว ลูกเสือลูกตะเข้ชิบหายแล้วถ้าอย่างนั้นกูไม่เอาลูกโจรลูกไปบวชส่วนมึงไปไหนก็ไปทุกคนไปโอ๊ยไม่เอาไม่เอาโอ๊ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนทำพิธีแล้วจะได้เอ้า
เสื่อมเสียวงการไปไปไป
เดี๋ยว
จะแห่นาคแล้ว ไอ้แดงมึงก็ไม่น่า
อ่ะ มึงไปบอกทำไมวะ
จะได้บวชอยู่แล้วเนี่ย มันไม่น่าไปบอก
ชีวิตเราแสนเศร้า มืดมน ผู้คนเขาไกลไม่อยากสังคม ดัง ร่างกายเราสองมุม ต้อง ตรม ทุกทนแต่เกิดกาย พ่อแม่ตายไร้คนเมตตา เป็นกำพร้าพายต้อง อับอาย เสียที่ที่เกิด เป็นกายเหมือนดังเป็นชาย ไร้ความหมายสิ้นดี
เองมันซื่อเกินไป
ทำยังไง
มึงไม่น่าพูดเลยว่ะ
ไม่น่าไปบอกหรอก
ถ้ามึงไม่บอกป่านนี้ได้บวชแล้วแหละ
สิ
แล้วกูจะทำยังไงต่อ
มันก็หมดโอกาสแล้วเราจะไปบวชได้ยังไงล่ะ การบวชต้องใช้เงินใช้ทองเยอะแยะ
พ่อครับไม่อยากกลับบ้านครับ
มึงจะไปไหนก็ไปปะ สงสาร ไม่ได้บวช
ฟังเสียงแตรเขาแห่ นาคมา ส ถ้าหวังจะได้บวชเสียที คนบวชให้ไม่เห็นมี เศรษฐี เขากลัวจะยุ่งใจ บวชให้แล้วเขากลัวจะกลับกลาย เป็นคนร้ายหนีมาบวชสอนตน ต้องทนทุกข์กลับ อับจน เหมือนดังเป็นคน ไร้ทั้งโบสถ์และบุญ อยากให้แม่ได้เกาะ ผ้าเหลือง รุ่งเรืองสีบริสุทธิ์พุทธคุณ คอยผู้คนช่วยค้ำจุน ดังบุญ แม่น้อยจึงอับจน เหมือนคนมีบาป อับจน เหมือนคนชั่วโชด ไรทั้งโบสถ์และบุญ
จะหมดโอกาสบวชแล้วเฮ้ยแดนเอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากเลยวะ
เออทำใจเถอะวะ
กูต้องทำยังไง
เองนะคิดดีทำดี เองเป็นคนพูดตรงแต่บางครั้ง ความจริงตรงเกินไปมันก็ไม่ดี
ใช่
หนูอยากมีเมียพ่อ
ไอ้หนูยังเด็กอยู่ลูก
อยากให้แม่ได้เกาะผ้าเหลือง รุ่งเรืองสีบริสุทธิ์พุทธคุณ คอยผู้คน ช่วยค้ำจุน ดังบุญ แม่น้อยจึงอับจน ลูกเหมือนคนมีบาป อับจน เหมือนคนชั่วโชด ไรทั้งโบสถ์และบุญ
ทำใจเถอะวะเพื่อนเอ้ย เขาไม่ให้เราบวชอ่ะ
อย่าไปคิดอะไรมาก
แดน
เฮ้ย
จำฉันได้ไหม
องค์หญิง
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 ฮะ
เธอเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
องค์หญิง นั่งลง
ผมฉันจะบวช แต่ว่าเศรษฐีไม่ยอมให้บวช เขาหาว่าข้าเสือแดน เป็นลูกเสือลูกจระเข้ เป็นโจรร้าย เขาเลยไม่บวชให้
เรื่องแค่นี้เอง หากแม้ว่าแดนอยากจะบวช ฉันนี่แหละ จะรับแดนเป็นนาคหลวงเอง ฉันจะจัดงานบวชให้นะ
พ่อครับ พ่อครับ
อะไร
พ่อ
อะไร
หนูอยากกินนมอ่ะ
โอ้ยมึงจะมาอยากกินในตอนนี้
หิวนมมาพ่อ
ได้
เดี๋ยวเขาไปซื้อเอา
ไอ้หนูโตแล้วด้วย
ลูกใครเนี่ย
ลูกผมเองครับ
ว่างๆพาไปตัดขนจมูกหน่อยนะ
เห็นไหมเสียมาถึงพ่อเลย
เมื่อกี้หนูไม่หิวเลยพอป้าเขามาแล้วหนูหิวนมเลย
ไอ้หนูไม่ได้กินนมหรอกลูกไอ้หนูกินน้ำข้าวก็พอ
ไม่ได้มา
เดินทางเถอะ ฉันจะจัดงานบวชให้เอง
อย่างนั้นไปติดต่อเจ้าว่าเลยบวชเลยไป
ไป เดี๋ยวโทรหาอุปชาให้
โชคดีไปเดี๋ยวพ่อจะหานมหา
ไปเพื่อน
ให้หนูไปด้วยนะ
ข้าวให้กินไปแล้ว